เพราะหนึ่งผู้สร้างในสมัยก่อนต้องเป็นคหบดีหรือว่าอาจจะเป็นระดับแบบพระมหากษัตริย์หรือคนที่มีบารมีสูง
ก็ ไฮเลเวลเลยอืม
ที่สองก็จะมีเชิงการช่าง
ครับ
อย่างเช่นภาพที่เราเห็นเนี่ยจะมียุค
อืม
ซึ่งพระกรุโบราณก็จะเป็นตั้งแต่ยุคลพบุรี
อืม
สุโขทัยอยุธยา ซึ่ง ในแต่ละยุคเนี่ย จะเป็นตัวบ่งบอกว่าอะไรที่บอกเปลี่ยนแปลงถ้าที่คนบอกว่ายุคนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เนี่ย เพราะศิลปะพระเครื่องมันจะเปลี่ยนแปลงเป็น
อ๋อ
cut point ตรงนั้นตามไปด้วยนะ
ครับผม อืม
เพราะจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นสมัยลพบุรีจะดูดุดัน
ครับ
นะครับถ้าสมัย สุโขทัยเนี่ยก็จะเป็นพระลีลาอ่อนช้อยงดงาม
สวยงามอ่า
อยุธยาก็จะเริ่มมีดุดันหน่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เริ่ม ตามสถานการณ์ของ
นะฮะมีการบ้านเมืองอาจจะมีการรบอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยครับก็จะสะท้อนถึงแบบในช่วงเวลานั้นเลย
รบกัน ยุคนั้น ก็จะเห็นภาพประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นว่าความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นเป็นยังไง
ใช่ครับ และความอัศจรรย์นี่คือว่าแต่ละพิมพ์ทำไม
อืม
มีจินตนาการของช่างไม่เหมือนกัน
อา ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ขนาดโลกปัจจุบันบางที
ครับ
บางที่ที่สร้างพระยังเอารูปแบบเดิม
อา
มาเปลี่ยนแปลงอยู่เลย
ใช่เป็นยุคใหม่ยุคอะไรเงี้ยย้อนยุคนะครับที่เรามาทำกัน
นะครับ ครับ